น้อยหน่านะคะ
What? เจ้าสิไปน้อยหน่าเฮ็ดหยัง ได้หลายปานนี้
เอ้า
มีกินปานนี้ สิน้อยหน่าผู้ใดอีก มันบ่น้อยหน่าดอก จังซี่มันได้หลายแล้วนี่
ฮะ
ปลูกก็ได้กินปานนี้ สิไปน้อยหน่าเฮ็ดหยัง
น้อยหน่าแม่ น้อยหน่า
โอ้ย เจ้านี่
เอาไปซะ ไป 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 พุ่น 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 ไปพุ่น เออ บักเขียบนั่นละ ไป ไป บักเขียบ เออ บ่แม่นน้อยหน่าติ
บักเขียบ
เออ บักเขียบ โอ้ย พ่อใหญ่
โอ้ งามๆ เนาะ ยายแตง
งามแล้วเนาะ
โอ้ ข้าวปีนี้งามคักเนาะ
โอ้ย บ่ธรรมดาแล้ว งามอีหลีเด้อ
เจ้าขายบ่เนี่ยนี่ 500,000 นี่
บ่
เอ้า บ่ขายติ ล้านหนึ่งเด้
ล้านหนึ่งก็บ่ขาย
ล้านสอง
ล้านสองก็บ่ขาย เท่าใดก็บ่ขาย
เอา
มันบ่แม่นนาข่อย อู้ย เจ้านี่ เอามายืนเบิ่งซื่อ
เด้ โอ้ย ยืนเบิ่งปานนาเจ้าของ
ผู้ดับคนเดียว นี่ก็สามารถนะ เดี๋ยวเอามากันนะ เอามาดับ เอามาดับ นี่ก็สามารถนะ
What? What? What?
ขึ้น นั่นดิ มันยังปุ่งขึ้นอยู่นั่น
What? เอาน้ำไปต้มกินกาแฟกันนะ What?
เจ้าเฮ็ดหยังเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดหยังนั่น
เอาน้ำไปต้มกินกาแฟไหม
เอาน้ำใส่กา โอ้ย เจ้าแม่นปึกเนาะ ผู้ใดพาเฮ็ดจังซั่น อู้ คนละเงิด ไอ้กระดาษอะไรเนี่ย
What?
โอ้ย เอามา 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 เอามา
What?
Yes!
แม่
แอ้หยัง
แอ้แม่